วันนี้วันจันทร์นะครับ มาดูหุ้นประจำสัปดาห์กันนะ แต่วันนี้มาเร็วกันนิดนึงนะครับ มาก่อนตลาดปิด แต่ก็พอจะดูทรงได้แล้วแหละว่าวันนี้จะเป็นประมาณไหน
อ่านะครับมาดูกันวันจันทร์เปิดตลาดมาวันนี้จากทิศทางใกล้ๆจะเข้าสู่เกือบจะเข้าสู่โค้งสุดท้ายของเดือนที่สองนะว่าทิศทางจะไปทางไหนนะครับมาดูกันก่อนดูอย่าลืมฝากกดไลค์กด
อืม
Subscribe กดแชร์นะครับ
อย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งนะครับ และถ้าอยากสนับสนุนช่องเราก็กด Super Thanks เข้ามาได้หรือกดแชร์ไปเยอะๆนะครับ
แวะมาดูเซตกันก่อนนะเซตในขณะนี้ณเวลาบ่าย สามห้าสิบ นาทีของวันจันทร์นี่นะครับก็ยังซึมซึมเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆแล้ววันนี้นะบวกลบสูงสุดก็ สามสี่ จุดอยู่อันนี้ตอนนี้บวกอยู่ หนึ่งจุดห้า จุด หรือบวกสัก ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะไม่เรียกว่าบวกก็ได้นะ
<laughs>
แต่ลักษณะของทรงเนี่ยคือหลังจากที่ทำทรงกลับตัวขึ้นมา test ตรง อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ย่อลงยังเป็น higher low ก็จริงแต่ว่าก็ยังไม่สามารถ break high ทำให้คลื่นย่อยชุดนี้ยังไม่เป็นเทรนด์สำหรับเซ็ตยังไม่เป็นเซ็ตที่จะเป็นขาขึ้นนะอย่างตอนนี้ต้องรอถ้าสามารถผ่านประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้า จุดขึ้นได้ผ่าน รู้ high ตรงนี้นะครับถ้าสร้าง high ใหม่ได้ก็จะเป็นเทรนในคลื่นย่อยแต่เป็นเทรนในคลื่นย่อยก็ยังไม่แข็งแรงจนกว่าที่จะยืนเหนือ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ได้ซึ่งตอนนี้ยังนะยังไม่ถึง แปดสิบเก้า เลยยังห่างอยู่สำหรับเซ็ตเพราะเซ็ตในแนวต้านก็รอตรงแถว หนึ่งพันสี่ร้อยห้าจุดหก จุดตรงนี้นะครับตาต้านนี้เลยส่วนแนวรับของเซ็ตเนี่ยนะครับถ้าบอกเซ็ตเนี่ยหลุด หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ จะไม่สวยถ้าหลุดอีกครั้งก็งานเข้าแล้วพี่อันนี้คือไม่ต้องรอหลุดไป low นี้เลยนะ หนึ่พันสามร้อยห้าสิบสาม จุดไม่ต้องถึงนี้นะถ้าหลุด หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ เมื่อไหร่นะปิดปิดดี หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ เนี่ยเรียบร้อยครับพี่งานมาแล้วครับใครมีหุ้นโดยว่าเซ็ตใหญ่ๆต้องเตรียมปล่อยของถ้าท่านหลุดตรงนั้นนะครับมาดูหุ้นตัวที่สนใจครับ
TEGH ครับ
TEGH นะ
ครับ
TEGH ตัวนี้ไม่ได้ดูนะแต่ว่าทรงเขาน่าสนใจครับลักษณะทรงมีแนวโน้มมีโอกาสจะเป็นต้นเทรนได้ก็คือลักษณะเนี่ยเคลื่อนที่จาก low ในแบบที่มี divergence หลังจากมี divergence เสร็จกลับตัวเป็นเทรนแล้วก็ผ่าน อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ได้แล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะครับสามวันล่าสุดทำเป็นลักษณะของคล้ายๆจะเป็น three white soldier ก็คือสามแท่งเขียวต่อเนื่องกันและเปิดกระโดดด้วยเป็นลักษณะ runaway gap ด้วยเปิด gap ต่อเนื่องสามวันเลยแล้ววันนี้เปิดกระโดดขึ้นมายืนเหนือ อี เอ็ม เอ สองร้อยถ้าสิ้นวันนี้ปิดจะยืนเหนือสองร้อยได้ สามสี่ วันยังยืนเหนือได้นะแนวโน้มจะเป็น ขาขึ้นรอบใหม่ลักษณะของ อี เอ็ม เอ ตัดขึ้นมาเหนือแปดสิบเก้าได้สำเร็จแล้วคือทั้งสิบทั้งยี่สิบห้าทั้งห้าสิบกำลังจะขึ้นเหนือแปดสิบเก้าถ้าทั้งสามเส้นนี้ผ่านแปดผ่านสองร้อยได้เป็นสัญญาณขาขึ้นรอบใหม่ได้เลย volume ก็ peak ด้วยนะครับสำหรับ TEGH นะครับเรามาดูกันว่าต้านถัดไปรอตรงไหนครับ TEGH นี่ low high นี้เลยครับที่จะไป test ได้ในอนาคตประมาณแถวๆ สามจุดหกหก ตรงนี้ครับซึ่งก็อยู่ใกล้ๆไม่ไกลเท่าไหร่นะส่วน stop loss นะครับ stop loss ถูกเลื่อนขึ้นมาอยู่ที่ตรง สองจุดเก้าแปด ตรงนี้ครับคือแปลว่าหลุดหลุดสามบาทนะ cut อีกทีต้อง cut เพราะว่าลักษณะยังเป็นต้นเทรนอยู่แล้วต้นเทรนถ้าถ้าไปก็ไปไกลแต่ถ้าไม่ไปก็อาจจะกลับมา sideway กันใหม่เพราะถ้าหลุดสามบาทคือแถว สองจุดเก้าเก้า สองจุดเก้าแปด นี่ตั้ง stop loss รอได้เลยนะ TEGH ครับตัวต่อมาครับ
ttb ครับ
ttb นะครับ ttb ครับอ่า ttb อ๋อ ttb นี่ทรงคือจริงๆทรงเขาเนี่ยลักษณะเป็นเทรนขาขึ้นนะครับเป็นเทรนขาขึ้นมานานแล้วนะก็คือจะเห็นว่า อี เอ็ม เอ สามสี่ เส้นตั้งแต่ สิบ ยี่สิบห้า ห้าสิบ แปดสิบเก้า เนี่ยเขาผ่านยืนวิ่งเป็นทางเดียวเลยเหนือสองร้อยมาตลอดนะครับแล้วก็มาพักโซนนี้พักให้หวาดเสียวนะแม่งหลุดสองร้อยเลย
โอ้โห แบบ
<laughs> เออ
<laughs> ใครเห็นก็ว่าไม่รอด <chuckles>
เออลงหลุดสองร้อยหลุดสองร้อยแล้วกลับตัวสำเร็จขึ้นมายืนเหนือสองร้อยผ่านแปดสิบเก้าผ่านสองร้อยไปได้แล้วก็คราวนี้ลงมา
อืม
test สองร้อยรอบนะจุดนี้การ test สองร้อยครั้งนี้พอ test เสร็จสร้าง big white แล้วเปิดกระโดดเปิดกระโดดเสร็จ gap ตรงนี้ไม่ลงมาปิดอีกเลยนะครับเพราะ volume ด้วยตรงนี้เพราะ volume ที่ peak ด้วยตาม Dow Theory เลยนะครับแล้วชุดนี้หลังจากขึ้นทำสร้าง high ใหม่ได้สำเร็จเนี่ยย่อลงมาจะเป็น higher low นะสร้าง higher low คือ low ที่สูงขึ้นและจุดย่อจุดนี้นะครับเดี๋ยวขยายให้ดูนิดนะย่อจุดนี้จะเห็นว่าแม้จะมีแท่งแดงสามแท่งลงมานะพอหลังแดงสามแท่งเสร็จเรียบร้อยนี่เขามี doji อยู่ตรงนี้ doji พักตรง อี เอ็ม เอ สิบซึ่งดูลักษณะเหมือนไหมเหมือนจะไม่ไปนี่ทรงช่วงนี้จะมีหลอกกันแบบนี้บ่อยนะพัก อี เอ็ม เอ สิบน่าจะไม่ลงแล้วนะวันต่อมาดันมาเปิดนะเปิดต่ำกว่า อี เอ็ม เอ สิบแล้วกระชากเป็น big white ปิดเหนือได้ด้วยและสร้าง higher low
ใครเปิดดูตอนเช้านี่ลงมาอยู่ตาตุ่มอ่ะ
เออนะครับ เออนึกว่าไม่ไปแล้วแบบนี้หลังจากนั้นเขาสี่วันติดเลยขึ้นไปยืนเหนือ
อ๋อ
อี เอ็ม เอ สิบลักษณะ อี เอ็ม เอ ก็ไต่ไปลู่ในทิศทางเดียวกันซึ่งเราเคยทำคลิปเรื่องของ อี เอ็ม เอ ไว้แต่ว่าในคลาสเรียนที่พวกเราสอนกันเนี่ยนะครับถ้าลักษณะของต้นเทรนหรือเทรนขาขึ้นเนี่ย อี เอ็ม เอ ต้องเป็นลักษณะแบบนี้ซึ่งจะมีสอนไว้ในคลาสเรียนนะครับเพื่อนๆที่อยากรู้ต้องทำไงพี่นิกว่าที่เราพูดถึง Dow Theory พูดถึงว่า อี เอ็ม เอ เป็นแบบนี้เข้าทรงขาขึ้นแล้วลงมาพัก higher low ตรงไหน stop loss ตรงไหนเนี่ยถ้าอยากรู้ต้องทำไงครับ
add ไลน์เข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้น banner เอาไว้ให้ข้างล่างนี้นะครับ อยากลงเรียนคอร์สหุ้น วันโอวัน นะครับ คอร์สนี้จะสอนตั้งแต่พื้นฐานเลย ตั้งแต่แบบไม่รู้อะไรเลยจนแทบจะ advance เลย
อืมนะครับก็มีขั้นเราเติมเทคนิค advance ไปเรื่อยๆด้วยนะนะครับ
ใช่ครับ ล่าสุดเพิ่งอัปเดตไปเมื่ออาทิตย์ก่อนนี้เอง
เอออัปเดตเคสคลิป advance เข้าไปด้วยนะครับเทคนิค advance เข้าไปด้วยเกินพื้นฐานละที่ใส่ให้นะครับเรียนตั้งแต่ว่าแท่งเทียนแต่ละแท่งบอกอะไร Dow Theory เนี่ยใช้ในการวิเคราะห์ยังไง chart pattern ที่น่าสนใจนะครับเป็นสิบ pattern เลยให้ดูกันว่าเป็นยังไงแล้วก็มีเวิร์กช็อปให้ฝึกมีการตั้ง indicator มีเรื่องของ buy on dip เป็นยังไงมีเรื่องของ breakout เป็นยังไงจังหวะเนี่ยก็จะมีในคลาสนี้เลยนะครับมีในคลาสนี้เลย
ใช่ครับก็
เป็นการบันทึกการสอนสดไว้นะครับแล้วเรียนกันที่ไหนครับ
เรียนกันใน Facebook กลุ่มปิดนะครับ คอร์สนี้เรียนกันได้ตลอดชีพเลยนะครับ จนกว่า Facebook จะล่มสลายกันไปเลยนะครับ แล้วก็จะมีอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ ถ้ามีอัปเดตก็เดี๋ยวก็จะแจ้งให้ทุกคนทราบกันใน ไลน์นะครับ ก็จะส่ง ไลน์ไปให้ว่า เอ้ย คอร์สมีอัปเดตแล้วนะ
ย่านะครับ
อ่า
มีอัปเดตมีแค่เพิ่มเติมที่ไหนจะใส่ไว้เรื่อยๆในคอร์สนี้นะครับ
ใช่ครับ แล้วก็ดูได้ตลอด ทบทวนได้ตลอดนะครับ ไม่มีปิดกลุ่มนะครับ
สงสัยสามารถถามมาได้ตลอดเวลานะครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าจะตอบเป็นบางเวลานะ <laughs>
<chuckles>
ถามตีสามได้แต่ตั้งเจ็ดแปดโมงเช้าก็เจอกันนะตื่นก่อนก็คุยกัน
<chuckles> อ่ะ
<laughs> ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคานะครับ ตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นอยู่นะครับ ก็จาก สองหมื่นสี่พัน ลดเหลือ สี่พันเก้าร้อย เท่านั้นนะครับ
ลงทุนในความรู้นะครับจะได้ไม่ต้องเจ็บตัวในสนามจริงนะครับ
ใช่ครับ
ทีนี้เรามาดูกันต่อโอเคขายของจบแล้วมาดูต่อว่าเขาจะวิ่งไปถึงไหนได้นะครับแนวต้านที่รออยู่ก็ประมาณตรงส่วนนี้ซึ่งเป็น ส องจุดศูนย์สอง เป็น lower high ในอดีตที่จะไป test นะครับ เพราะว่าทรงลักษณะเขาเป็นขาขึ้นนี่ขนาด time frame week เนี่ยสัญญาขึ้นสัญญาณขาขึ้นยังชัดเจนเลยนะของ ttb นั้นแนวต้านต่อไป สองจุดศูนย์สอง ครับ ส่วน stop loss stop loss ตาม Dow Theory ลงมาดูที่ time frame day เลย Dow Theory stop loss เนี่ยนะครับ จริงๆ ถ้าตอนนี้ถ้าวันนี้เขาปิดที่ประมาณ หนึ่งจุดแปดเก้า ขึ้นไป stop loss จะถูกเลื่อนมา หนึ่งจุดเจ็ดแปด แต่ว่าชั่วโมงนี้ชั่วโมงนี้ต้องบอกว่า stop loss เนี่ยมีสิทธิ์โดนบอทเบิดเล่นงานลากให้ตกใจกันก่อน งั้น stop loss เป็นว่าใช้ที่แนว gap นะครับ แนวที่แนว low ของ gap นะครับที่เขาเขาเนี่ยแย่ลงมาประมาณแถว หนึ่งจุดเจ็ดหก ตรงนี้ครับ หลุด หนึ่งจุดเจ็ดหก ค่อย cut ครับสำหรับ ttb ครับ เพราะว่าถ้าหลุดมันจะแย่ลงมาต่ำกว่ามียี่สิบห้าแล้วด้วย อาจจะไม่ไปถ้าหลุดตรงนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นหลุดตรงนั้นค่อย cut อีกที stop loss แนวต้านก็วางแต่ละสองบาทนะครับ ใกล้ๆตรงนั้นก็ก็สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะ upside ระยะใกล้ๆก็เห็นอยู่ครับสำหรับ ttb ครับ สวยอยู่ครับ
ครับ
ตัวต่อมาครับ
ตัวทีเด็ดเลยครับตัวนี้ mgi ครับ
ครับ mgi นะ ดาวรุ่งพุ่งแรงเพิ่งเข้ามาไม่นานนะครับ
ใช่ครับ
เออนี่ time frame week ยังไม่ให้ดูมากมายนะครับแต่ดู time frame week ประกอบนิดหน่อยก็ได้ คือทรง time frame week เนี่ย อี เอ็ม เอ สองเส้นเพิ่งหาได้แค่สองเส้นเนื่องจากเพิ่งเข้ามาไม่นานนะครับ ก็คือ สิบ กับ ยี่สิบห้า เนี่ยไปในทางเดียวลักษณะขาขึ้นชัดเจนตรงที่แตะสิบเป็นเด้งแตะสิบเป็นเด้งตลอดนะครับ ลักษณะนี้ลงมาหย่อนสิบปั๊บเด้งหย่อนสิบเด้ง big white ต่อ แต่พอหลัง big white ก็ต้องบอกว่าก็ใกล้ๆก็เตรียมพักตัวได้บวกกับเริ่มเห็น divergence อ่อนตัวเหมือนกันว่าจะย่อตัวสำหรับใน time frame day เรามาดู time frame ชั่วโมงเมื่อเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะครับ time frame ชั่วโมงลักษณะ time frame ชั่วโมงก็เป็นขาขึ้นชัดเจน คือแตะเต็มที่หลุดแค่ ห้าสิบ นิดๆก็แล้วก็เด้งไปต่อเลยสำหรับ mgi งั้นทรงนี้ราคาจะไปไหนต่อนะครับ ตอนนี้มา สามสิบสี่จุดสองห้า ต้องบอกว่าเนื่องจากรู้สึกว่าราคาเขาเพิ่งเข้ามานานจะเรียก all time high ก็ได้นะครับ
<laughs>
ก็งั้นแนวต้านกลมๆจิตวิทยาจะอยู่ที่ สามสิบห้า บาทใกล้ๆก่อนนะครับ ส่วน stop loss stop loss นะครับ จริงๆเขาเท่าจริงทำเป็นชั่วโมง stop loss ลงมาอยู่ตรงแถว ยี่สิบแปดจุดเจ็ดห้า เลยนะ stop loss ยังค่อนข้างลึกไปนิดนึง คือเราจะใช้ stop loss ตรง อี เอ็ม เอ สิบ ก่อนก็ได้ เนื่องจากว่าเพิ่งเข้ามาไม่นาน ประมาณแถวๆ สามสิบเอ็ดจุดห้า ตรงแถวๆ อี เอ็ม เอ สิบ คือถ้าหลุดปั๊บอาจจะเริ่มไม่ค่อยดี อาจจะพักก็ได้นะครับช่วงนี้ก็มันเนื่องจากหุ้นตัวนี้ก็ต้องบอกของเขาแรงอยู่นะเวลาขึ้นแรงก็มีสิทธิ์ทุบลงแรงได้เหมือนกันต้องระวัง แล้วก็บวกกับของ อาร์ เอส ไอ time frame ชั่วโมง overbought แต่เป็น overbought ลักษณะของ overbought แบบอ่อนกำลังขาขึ้นด้วย มันก็ระมัดระวังในการไล่ราคาครับ
ไปดูใครจะเล่นตัวนี้ก็ไปดูเจ้าของหุ้นตัวนี้ครับว่าเขาโพสต์อะไรบ้าง
ก็
อย่างที่เด้งวันนี้ก็มาจากที่เขาโพสต์ว่า mgi ปิดบัญชีรายได้ปี หกหก เรียบร้อยแล้ว
อืม
อ่า รอประชุมบอร์ดวันที่ ยี่สิบ แล้วจะประกาศครับ
อ่าก็แปลว่าประกาศว่าโชว์ว่าประมาณว่ากำไรกำไรแน่ใช่ไหม
อ๋อ ถ้า ถ้าไม่กำไรเขาไม่กล้าโพสต์แบบนี้หรอกอาจารย์
<laughs>
<laughs>
แล้วบอกว่านะผลประกอบการหุ้นอาจจะเป็นกำไรอยู่แล้วแหละ
อ่า
แต่ส่วนราคาหุ้นที่เราซื้อเนี่ยจะกำไรหรือไม่อยู่ที่จังหวะการเข้านะ
<chuckles> คนละเรื่องกันนะ
เออคนละเรื่องกันเลย <laughs> เขา ผลประกอบการเป็นกำไรพอเป็นกำไรเสร็จปรากฏว่าเป็นอย่างที่คาด
อืม
ราคาจะลงได้เลยเขาเรียก sell on fact ต้องระวังเรื่องนี้นะครับนะครับตัวต่อมาครับ
ใช่ ตัวนี้ก็ตัวตำนานเลยครับ
ครับ
อ่า STGT ครับ
STGT นะครับเป็นตำนานเพราะแล้วก็หายจากจอไม่ได้คุยมานานใช่ไหมเพราะว่าพี่ก็ไปเออ
คือ เป็นตำนานที่ยังมีคำถามตามมาหลอนผมจนทุกวันเนี้ยครับ ยังโดนคำถามนี้อยู่เลยว่า STGT จะกลับมาได้ไหม
เออเนื่องจากดูจาก time frame week เนี่ยมี divergence ครับมีมี divergence แล้วก็กลับตัวแล้วด้วยนะใน time frame week มาจาก
ครับ
low นะครับแต่ว่ามาดู time frame day เป็นยังไง time frame day เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้ส่ง big white พร้อม volume peak สุดๆ ขึ้นมาเลยในวันนี้นะพุ่งขึ้นมา test อี เอ็ม เอ สองร้อย ด้วย test สองร้อยแล้วอยู่ตรงนี้เป็นแนวต้านสายสินสำคัญก็มาจากข้างล่างนะก็ต้องบอกว่าเมื่อเจาะต้านที่ อี เอ็ม เอ สองร้อย แล้วเนี่ยโดยทั่วไปนะไม่ควรนะไม่ควรไล่ราคาตอนนี้ควรรอย่อก่อนนะแต่ถ้าใครคันไว้คันมือทนไม่ไหว stop loss วางตรงไหนดีก็ประมาณแต่สักเจ็ดบาท stop loss ครับตรงนี้ลึกมากไหมก็ประมาณแต่ถ้าร่วมๆ สิบเปอร์เซ็นต์นะแต่จะเย็นรอดีกว่าสมมติแนวต้านถัดไปรอหน่อยนะครับแนวต้านถัดไป lower high ก็จะรอตรงโซนนี้เลยครับถ้าผ่านสองร้อยไปได้ lower high ก็ประมาณแต่โซนเก้าบาทรอโซนเก้าบาทโซนนี้เลย lower high นี้เลยครับเพราะว่าเป็นเคยเป็น base ที่ทิ้งราคาลงมาก่อนก็จะเป็นโซน supply ตรงนี้นะครับใน Wyckoff Logic เรียกโซน supply ตรงนี้เพราะฉะนั้นจังหวะนี้เรื่องพอหลังจากมี big white นานมาแล้วเยอะไม่มีนะควรจะรอย่อก่อนนะเพราะว่าคลิปนี้กว่าเราจะดูตลาดปิดแล้วล่ะอีมีโอกาสไหมถ้ามันปิดจอไว้แบบนี้ถ้าปิดจอ volume peak แบบนี้นะครับต้องบอกว่าพรุ่งนี้มีโอกาสเปิดกระโดดได้ถ้าเขาเปิดถ้าเขาจะแรงก็จะเปิดกระโดดข้ามแนวต้านสองร้อยเลยพอเปิดกระโดดข้ามแนวต้านสองร้อย stop loss จะลึกลงไปอีกเพราะฉะนั้นใครจะไล่ต้องมั่นใจว่า day trade เก่งอ่านกราฟระยะสั้นเก่งนะ
ใช่ครับ
ถ้ากราฟที่ระยะสั้นเล่นได้ปล่อยขา day trade ขาเฝ้าจอขาอ่านกราฟระยะสั้นแล้วรู้วิธีในการตั้งพวก condition order นะครับปล่อยขานั้นเขาเล่นไปกลุ่มนั้นเขาเล่นไปแต่ถ้าเราเป็นพวกที่ไม่ได้เฝ้าจอรอเทรดนะเรียกว่ามาบริหารเงินทำงานประจำกันอยู่ไม่ใช่ full time trader ก็ถ้าจังหวะเขาเล่นเขาไล่กันต่ออย่าพึ่งเลยรอเอาย่อสร้างทรงกันใหม่ดีกว่าแต่ว่าเขามี
นี่เมื่อเช้า
reaction ที่ลักษณะที่มีการกลับตัวจากโซนล่างขึ้นมาแล้วมี divergence พร้อมแล้วก็มีโอกาสจะเป็นต้นเทรนได้แต่ว่าจะเป็นไหมต้องรอให้เขายืนเหนือสองร้อยได้แล้วก็ อี เอ็ม เอ ทุกเส้นควรจะลู่ทางเดียวขึ้นไปเหนือสองร้อยก่อนนะจังหวะนั้นแหละเป็นจังหวะที่พอเป็นเทรนแล้วมันจะแข็งแรงหุ้นพอเป็นเทรนแล้วมันก็เปลี่ยนแปลงไม่ง่ายนะเปลี่ยนยาก
ใช่ครับ
แล้วรู้สึกว่านี้สายเขาก็มาหลายตัวนะ
อ้อ ยางยาง
นะครับ
<coughs> ถุงมือยาง
เออนี่ยาวมาอ่ะไปตัวต่อมาเลยครับ
NER ครับ NER
เนอร์นะครับเนอร์นะสายยางสายยางเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่านี่ยางไม่ไม่ใช่สายยางนะยางพารานะ
<laughs>
สายยางท่อน้ำเกลือไม่ใช่ <laughs> โอ้เนอร์เนี่ยต้องเนี่ยเนี่ยขยายดูเนอร์เนอร์น่าสนใจต้องขยายดูอ่านี่แหละนี่ทรงนี้
เออ ทรงคล้าย ๆกันเลย
ส่งต้นเทรนเออทรงเขาต้นเทรนแล้วเขาผ่านสองร้อยเรียบร้อยแล้วครับชุดนี้นะครับชุดเนี้ยเขากลับตัวเป็นเทรนแล้วพักตัวลงมาที่ แถว อี เอ็ม เอ ห้าสิบ แล้วสร้างตรงเป็น pattern ตรงนี้คล้ายๆ inverted head and shoulder นะครับแล้วดีดขึ้นไปยืนเหนือ สองร้อย อี เอ็ม เอ ทุกเส้นผ่าน สองร้อย ลู่ทางเดียวกันเลย สวยมากแล้วที่สำคัญก่อนถึงวันนี้ สาม วันที่ผ่านมา นี่เลยตาม pattern ถ้าใครเคยตามช่องเราบ่อยๆ
ชัดเจน
หรือเคยเรียนเห็นเลย doji สามตัวเรียงก็ค่อยสูงขึ้นเรื่อยเรียง doji เรียง doji สูงขึ้นเรื่อยมา สาม ตัวแล้วก็ยืนเหนือ อี เอ็ม เอ สิบ ด้วยแบบนี้เป็นสัญญาณขึ้นหลังจากนี้ถ้าไม่มิกไว้ก็เปิดกระโดดแล้วก็เลือกเป็นเปิดกระโดดในแบบนี้แทน volume peak ด้วยสวยมากแบบนี้นะครับ stop loss ถูกเลื่อนได้เลยครับมาไว้ที่ประมาณ ห้าจุดสองห้า ตรงนี้ stop loss ครับซึ่งไม่ลึกมาก stop loss นะสำหรับ NER ขอดูนะครับว่าเป็นตอนนี้ขึ้นมาผ่าน gap ตรงนี้เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้น stop loss เอ้ยแนวต้านต่อไปรออยู่ประมาณแต่แต่หกบาทตรงนี้ครับโซนนี้เลยหกบาทใกล้ๆก็ไม่ไกลมีสิทธิ์ไปถึงนะทรงขาขึ้นแข็งแรงลักษณะเป็นก็ต้นเทรนไม่ใช่ขาขึ้นเป็นต้นเทรนแล้วแล้วก็ลักษณะรูปแบบนี้สวยและเริ่มเป็นเทรนเพราะฉะนั้นหุ้นพอเป็นเทรนเปลี่ยนยากไล่ไปได้เลยแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เขาหลุดพวก อี เอ็ม เอ ลงมานะหลุด stop loss ลงมาต้องรีบ cut เพราะแสดงว่าโอกาสไม่ไปมีสูงตอนนี้สายยางพาราทั้งหลายที่เกี่ยวข้องเนี่ยรู้สึกก็มากันเป็นเรียงแถวเลยแบบนี้นะนะครับ
อืม
อ่ะตัวต่อมาครับ
AIT ครับ
AIT AIT สาย tech สาย tech ใช่ไหมตัวนี้
ครับ
อ่าสาย tech ตัวนี้มาจากโซนล่างมี divergence แล้วก็เป็นการกลับตัวแล้วนะครับชุดนี้กลับตัวผ่าน อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ขึ้นมา test อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้าอ่าลักษณะสัญญาณ divergence ลักษณะทรงเนี่ยค่อนข้างมีโอกาสแรงเหมือนกันนะแต่ว่า volume ยัง support ไม่มากบวกกับยังไม่ผ่านสายสิญใหญ่คือแปดสิบเก้าที่ผ่านมาเห็นว่าเขาแตะแปดสิบเก้าแล้วก็ร่วงแตะห้าสิบร่วงมาตลอดรอบนี้กลับตัว test แปดสิบเก้าจะดูว่าจะผ่านไม่ผ่านนะครับถ้าจะไล่กันตอนแปดสิบเก้าไม่แนะนำแต่บอกใครบอกคันไม้คันมือกลัวมันไปแล้วเอาไม่ทันนะอ่ะ stop loss นะครับ stop loss ตาม Dow Theory วันนี้ถ้าเขาปิดแบบนี้นะหมายถึงถ้าปิดแบบนี้นะสิ้นวันไปดูอีกทีนะแต่แถว สามจุดเจ็ดแปด บาท stop loss อยู่นี้ใกล้ๆนะไม่ลึกมากนะครับต้านต้านถัดไปก็รออยู่ตรงโซนนี้นะครับประมาณ สี่จุดสามหก lower high ในอดีตตรงนี้ครับสำหรับซึ่งเป็น lower high ที่จะใกล้ๆกับ อี เอ็ม เอ สองร้อยด้วยนะของ AIT นะครับส่งกลับตัวจากข้างแนวล่างมาแต่ต้องบอกว่าใครที่เล่นหุ้นในที่ยังไม่ผ่านพวกแปดสิบเก้าหรือสองร้อยนะถ้าหลุด
อืม
stop loss ต้อง cut ทันทีเพราะมีโอกาสหลุดสูงเลยนะแต่ว่าสิบหุ้นเนี่ยหกหุ้นเจ็ดหุ้นแปดหุ้นเลยล่ะที่ที่กลับมาโดน stop loss ถ้าเล่นแนวนี้แต่ว่าถ้าใช่แล้ว run trend เนี่ย อาร์ อาร์ ก็คุ้มเพราะส่วนใหญ่ stop loss ไม่ค่อยลึกแบบนี้นะครับอ่ะตัวต่อมาครับ
DIF ครับ DIF
กอง infra กอง infra DIF เป็นไงวันนี้ขอขยายดูนิด DIF DIF ต้องบอกว่ายังยังไม่จบขาลงนะเนื่องจากว่าแม้ว่าจะมีการกลับตัวช่วงนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะแต่พักลงมาเป็น higher low คือเขาขึ้นขาเดียวแล้วพักลงมาการพักโซนนี้เป็นการทำขาเขาเรียกว่าขา wave A อะ
อืม
ลง wave A หนึ่ง wave สองในคลื่นย่อยนะครับแล้วก็ยังไม่จบขาพักตัวด้วยเนื่องจากว่าลักษณะยังคงทำ higher เอ่อ lower low lower high อยู่นะยังไม่ผ่าน อี เอ็ม เอ อะไรเลยใน time frame day เพราะฉะนั้นชุดนี้ต้องบอกว่ายังไม่ใช่ชุดที่จะเข้าเก็บของได้ถ้าในคลื่นย่อยชุดนี้แต่ถ้ามองชุดนี้ว่าย่อลงมาเป็นจังหวะ buy on dip หรือยังก็ต้องบอกว่ายังนะงั้นถ้าเข้าโซนนี้ stop loss ควรอยู่ไหนก็ต้องบอกว่านี่เลยไม่ต้องรอ low นี้นะเพราะว่าเขายังสร้าง low ไม่จบเนี่ยแต่แถว เจ็ด จุดแปดห้า ตรงนี้หลุดก็ต้องคัดนะครับ
อืม
เพราะถ้าหลุดตรงนี้แปลว่าสร้าง lower low ใหม่เลย ส่วนแนวต้านใกล้ๆรออยู่ก็ประมาณแต่ละ แปดจุดสาม ตรงนี้นะครับ ไม่ได้ไปไกลมาก แล้วก็ตัวเขาก็ไม่ได้ขยับอะไรมากมาย ส่วนคนที่จะซื้อเพื่อกินเก็บกินพวกปันผงปันผล อันนั้นต้องไปดูพื้นฐาน ซึ่งเราเคยทำไว้ให้ดูแล้วนะครับ ไปดูพื้นฐานนี้ไปก่อนครับ
ก็ ในคลิปพื้นฐานเรานี่แหละอาจารย์ มีคนบอกถืออยู่ถือต่อไปเก็บเรื่อยๆ
ถ้ากินปันผลนะแล้วไปวิเคราะห์ว่าปันผลไม่ลดลงมากไปกว่านี้แล้วนะ ได้ก็ซื้อถัวเฉลี่ยไปเรื่อยๆได้ปันผลเพิ่มเพราะว่าราคาก็ลงมาเยอะนะครับ
ใช่ครับ
อืมครับ
อืม นะหมดแล้วแหละอาจารย์
หมดยังครับ
แต่ว่าผมขายหมูไปเรียบร้อยแล้ว
<laughs>
<laughs>
ชาวเทรดต้องเข้าใจนะครับ
เออ
ขายหมูบ้าง ตกรถบ้างอะไรพวกนี้มันต้องเจอนะ
หัน เมื่อกี้หันไปที เอ้า <chuckles> แรงซื้อมาจากไหนเยอะแยะ <chuckles>
คือบางทีจังหวะพอถ้าบางครั้งมันมีสัญญาณและดูสัญญาณไม่ละเอียดก็มี หรือบางครั้งไม่มีสัญญาณ
อืม
เออ มันก็กลับตัวเลยก็มี อันนี้เป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องเจอกันในสายชาวเทรดทั้งหลายนะ
ใช่ ใช่ อย่างที่ผมเจอเป็นอย่างที่อาจารย์ภาพเมื่อกี้ ไม่มีสัญญาณอะไรเลย เนี่ย เนี่ยอัดคลิปกำลังจะเสร็จ
<laughs>
แวะหันไปดูนิดนึง เอ้า มาจากไหน <chuckles>
มันถึงต้องมีคำว่า stop loss อยู่ในศัพท์ภาษานักลงทุนไม่ว่าระดับไหน
ใช่
จอร์จโซรอสก็เคยบอกไว้ว่าคุณต้องทำกำไรให้ได้มากกว่าครั้งที่ขาดทุน เวลาพูดแบบนี้จอร์จโซรอสเคยขาดทุนไหมล่ะ
อืม
เคย ใครก็เคยอย่างนี้แหละพี่
ใช่ ไม่เป็นไรครับ ขายหมูดีกว่าติดดอย ท่องไว้ <chuckles>
เออ พี่พี่บอยท่าพระจันทร์เขาเคยบอกไว้ ใครเล่นพระและไม่เคยเจอพระปลอม ไม่เคยเจอพระปลอมนะโกหก
<chuckles>
ใครเล่นหุ้นแล้วไม่บอกว่าไม่เคยขาดทุนเลย ไอ้นั่นโคตรโกหกเลย
จริง <chuckles> เพิ่งฟังเสี่ยป๋องเล่าตอนโดนสตาร์กอะ
ต้องดู
ไม่นานมานี้
เออ
เออ โอ้ อันนั้นก็โดนหนัก หนีแทบไม่ทันเหมือนใครขายไถวะ <chuckles>
<laughs>
ซื้อกับบอยอยู่สองคนนะ
ครับ
อื้อเลย คนละเท่าไหร่ก็ไม่รู้ จำไม่ได้แล้ว โทรหากันเองอะ
เออ
เฮ้ย ใครขายวะ
เออแล้วก็
ท่าไม่ดีแล้ว
เออไหนก็ดู
ชิงขายก่อนเลย
แต่ความรู้เรื่องกราฟเทคนิคจะช่วยลดการขาดทุนได้เร็วขึ้น และตีคืนได้เร็วขึ้นแค่นั้นเองครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจ
ใช่
อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
อ่ะ ใครที่อยากลงเรียนมานะครับ เดือนนี้ยังมีโปรโมชั่นอยู่นะครับ จาก สองหมื่นสี่พัน เหลือ สี่พันเก้าร้อย นะครับ เรียนใน Facebook กลุ่มปิดนะครับ เรียนได้ทุกที่ทุกเวลาเลย สะดวกตอนไหนเรียนได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกดแจ้งเตือนนิดนึงนะครับ แล้วก็ถ้าอยากสนับสนุนช่องเราก็กด Super Thanks เข้ามานะครับ หรือแชร์คลิปนี้ไปเยอะๆนะครับ
พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ